สยาม o ม is very committed นะฮะ towards people happiness ก็รู้สึกดีใจก็ภูมิใจมากนะฮะที่เราได้ c e t i f i e d the b i r e n v t u r e u r e ก็สะท้อนให้เห็นถึง passion ของพนักงานเรา definitely very happy นะครับ p r o ที่ออกมาเป็นทนี้ได้เพราะเราเชื่อว่า happy employees will lead to better productivity เสียงกครการเราก็ก่อตั้งมานาน72ปีเรื่องของความมั่นคงตรงนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ เรื่องที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องคน People make the company ผมมองว่าจริงแะบริษัทมันเป็นแค่ building แต่คนเป็นสิ่งที่สร้างของคนนี้คนราย a l u e ของเรามีเรื่อง passion มีเรื่อง adaptability มีเรื่อง contribution หลังจากเห็น survey ตรงนี้ผมว่ามันมีอีกหลายจุดที่เราสามารถพัฒนาได้ไม่ว่าจะเป็นด้าน teamwork ด้าน communication แล้วก็เราสามารถ move from good to great ได้และก็ from great to even better Mm hmm. เราก็อยากจะโปรโมทเรื่อง diversity นะครับ quality mm hmm. inclusivity แล้วก็เรื่อง belonging มากขึ้นนะครับ mm hmm. ผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่เราต้องผลักดันให้มากกว่านี้เป mm hmm. ้าหมายของผมนะครับ mm hmm. ก็คืออยากให้ที่นี่เป็น employer choice ได้ผมมว่า mm hmm. this is a very good start ครั้งนี้